อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดรับเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาท ชัดเจนได้ทั้งหมดทุกคนทุกสังกัดนะคะ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ถ้าหากเข้าเกณฑ์เงื่อนไขอายุก็จะได้รับสิทธินั้น โรงเรียนในเทศบาล โรงเรียนสังกัดกทม ในส่วนของกศน ตชดนะคะ รวมไปถึงโรงเรียนที่สังกัดในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะโอนเข้าสังกัดการศึกษาต่างๆ ทุกสถาบัน ทุกสถานศึกษา ทุกโรงเรียน เพื่อให้ต้นสังกัดนะคะดำเนินการตามระเบียบข้อปฏิบัติตามที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนมาก่อนค่ะ ส่วนการติดต่อนะคะ ถ้าหากผู้ปกครองอยากติดต่อสอบถามก็สามารถติดต่อได้ที่คุณครูประจำชั้นหรือโรงเรียนนั้นๆ วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะ รวมไปถึงเกณฑ์การรับเงินของของน้องนักเรียนที่สังกัดกศน รวมไปถึงของน้องนักเรียนที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สองพัน บาทในครั้งนี้ อาจจะมีความทับซ้อนกับสิทธิ์ที่เคยได้รับหรือไม่ วันนี้เงื่อนไขหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ในการเยียวยานักเรียนเตรียมรับเงินคนละ สองพัน บาท ทุกคนทุกสังกัด ในระดับการศึกษาชั้นอนุบาลนะคะ จนถึงม หก รวมไปถึงปวช และปวส ทั้งภาครัฐและก็เอกชน คาดว่าจะสามารถเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้นะคะ โดยทางกระทรวงศึกษาธิการย้ำเงินที่มอบให้ต้องไปถึงมือนักเรียน หรือผู้ปกครองเต็มจำนวน สองพัน บาท ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องนะคะ เรื่องของเกณฑ์การรับเงินของน้องๆอนุบาลนี่แหละ ตามเกณฑ์นะคะ คุณผู้ชมนับอายุของน้องที่เรียนอนุบาลก็คือต้องเกิดก่อน สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นก็คืออายุครบสามปีค่ะ คุณผู้ชมถึงจะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะ ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้รับค่ะ เพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์ค่ะ ส่วนการรับเงินเยียวยา สองพัน บาทนะคะ ทางกระทรวงศึกษาธิการย้ำชัดเลยว่าได้ทั้งหมดทุกคนทุกสังกัด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาล กศน กทม ตชด รวมไปถึงโรงเรียนที่สังกัดในส่วนของสถานศึกษาต่างๆ หน่วยงานราชการต่างๆ ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเช่นกันซึ่งทางกระทรวงการคลังจะโอนเข้าสังกัด อ่า หรือว่าสถานศึกษาต่างๆนะคะ เพื่อให้ต้นสังกัดเนี่ยดำเนินการตามระเบียบในการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ปกครองในลำดับต่อไปค่ะ และคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ก็คือเยียวยานักเรียนกศนมีหลักเกณฑ์และก็ข้อจำกัดนะคะ โดยทางกระทรวงศึกษาธิการให้เหตุผลว่าอาจจะมีความซ้ำซ้อนในการเยียวยาและสวัสดิการด้านอื่นรองรับอยู่แล้ว เช่นหลักเกณฑ์ของการเยียวยากศนคุณผู้ชมฟังเลยค่ะ เยียวยานักเรียนใน สิบสี่ จังหวัดมีทั้งหมด หนึ่งห หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนเท่านั้นเป็นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็คือในส่วนของกศนเนี่ยให้ สิบสี่ จังหวัดนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากเข้าเกณฑ์นี้ก็จะได้รับสิทธิ์เลยค่ะ แล้วก็อยู่ในศูนย์ของการเรียนชาวไทยภูเขาด้วยนะคะ ในส่วนของเกณฑ์ของการจ่ายเงินของกลุ่มกศนนะคะ ที่เป็นนักเรียนกศน ทางกระทรวงศึกษาธิการอาจจะมองด้วยเหตุผลว่ามีความทับซ้อนในเกณฑ์การเยียวยา แล้วก็สวัสดิการด้านอื่นรองรับอยู่หรือไม่นะคะทีนี้มาดูในส่วนของโรงเรียนนะคะ หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เยียวยานักเรียน สองพัน บาท จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสอง คน คาดว่าจะเริ่มจ่ายเยียวยาได้ในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นในส่วนของการเยียวยาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน้องๆนะคะต้องมีอายุในส่วนของชั้นอนุบาลหนึ่งขึ้นไปเท่านั้น ก็คือเกณฑ์การนับนับง่ายๆนะคะคุณผู้ชมของน้องๆอายุอนุบาลชั้นอนุบาลเนี่ยค่ะก็คือต้องเป็นเด็กนักเรียนที่เกิดก่อนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เต็ม สาม ปีบริบูรณ์ค่ะ แล้วก็อยู่ในชั้นอนุบาลหนึ่งถึงจะได้รับสิทธิ์ ถ้าต่ำกว่านั้นนะคะ สอง ปี หนึ่ง ปีอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของการเยียวยาครั้งนี้รัฐบาลเขาเยียวยาทุกคนทุกกลุ่มตามเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆที่ทางรัฐบาลก็จะช่วยเยียวยา ถ้าใครยังไม่ได้รับการติดต่อประสานงานไปก็ต้องรอคุณครูรอโรงเรียนนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะเป็นแม่งานในการโอนเงินไปยังสถานศึกษาต้นสังกัดแล้วก็โอนไปยังโรงเรียนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับทางผู้ปกครอง ในส่วนของสถานศึกษานะคะ ก็จะจ่ายเงินตามระเบียบขั้นตอนของการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเข้าบัญชีหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละโรงเรียนแต่ละสถานศึกษาทางภาครัฐและเอกชนเลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตล่าสุดมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ชัดเจนเข้าใจง่ายนะคะคุณผู้ชม นี่คือความชัดเจนล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะ ยังคงติดตามข้อมูลข่าวสารในการเยียวยาน้องๆนักเรียนอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้นะคะนำข้อมูลข่าวสารมาฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ